สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับพบกับนะฮะกับผมเหมือนเดิมครับนะพุทธคุณพระใหม่ครับ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับสำหรับช่องนี้ฝากติดตามไว้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่นะฮะมาลองเลือกชมดูนะฮะพุทธคุณพระใหม่ก็มีพระสวยๆมาแบ่งปันนะฮะวันนี้ก็มีมารุ่นรวยไม่ยั้งนะครับหลวงปู่มหาศิลานะฮะได้พุทธาภิเษกนะและก็หลวงปู่เวิร์นนะครับ และก็หลวงพ่อเงินนะฮะวัดบ้านอ้อนะฮะจัดสร้างนี่ครับนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่เด็ดเลยครับนะรุ่นรวยไม่ยั้งครับ เดี๋ยวรายการนี้ครับเรามาลุยกันเลยพี่นะฮะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะฮะพี่นะครับเป็นสัมมนาคุณนะฮะท่านที่ยกลังนะครับ ก็ มาดูกันครับ จะมีฮะกล่องจะเป็นสีนี้นะนี่เขาเขียนว่าแถมยกลังนะฮะกล่องจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวพี่น้องมารับชมกันพี่พร้อมฟังราคากันเลย รายการนี้ครับเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็น เนื้อรวมพุทธคุณนะครับ นะฮะก้นครกน้ำตาลนะฮะแล้วก็พลายผงทูบเก่านะครับนะฮะพลายผงทูบเก่านะพี่นี่ฮะรายการนี้เป็นสัมมนาคุณยกลังพี่เลขค้นเบอร์46นะฮะขออนุญาตเปิดราคาแบ่งปันก็คือนะครับ300 บาทนะครับรายการนี้เป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับพี่ชายฮะรายการที่2นะฮะขออนุญาตเปิดให้พี่น้องรับชมเลยครับรายการที่2มาเป็นรายการนี้พี่บอกเลยโคตรดุนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงนิลดำนะฮะกำไลทองคู่นะครับนี่ฮะย้ำว่ากำไลทองคู่ฝังเพชรนี่ฮะ โอ้โหพี่เลขโค้ดเบอร์35นะครับรายการนี้โคตรดุครับพี่รายการนี้โคตรดุครับนะสวยๆกันเลยรายการนี้ขอที่500 บาทนะครับรายการที่2ต่อมาเป็นรายการที่3ครับพี่ชายนะครับมาต่อมาเป็นรายการที่3ครับ รายการที่3ครับรายการนี้ จะเป็นเนื้อดินเผากำไลเงินคู่นะครับนะก็จะมี3องค์สำนาคุณ นี่ฮะโอ้โหเนื้อดินเผาเนี่ยฮะกำไลเงินคู่พี่เลขค้นเบอร์83ครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์83ครับ นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับสัมมนาคุณ นี่ฮะ นะฮะสัมมนาคุณนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่4ครับรายการที่4จะเป็นรายการลุ้นนะพี่นะครับรายการที่4จะเป็นรายการลุ้นนะครับนะเดี๋ยวมาชมกันพี่ โอ้อันนี้จะมาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องนะฮะทั้งหมด นะฮะ25รายการนะฮะหากชอบใจรายการไหนก็ ปิดกันมาได้พี่นะครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาครับ เป็นรายการเนื้อผงยาจินดามณีพี่นะฮะตะกรุดทองสำริดนะฮะ รายการนี้เป็นตะกรุดทองสำริดนะฮะเผื่อใครอยากได้ลุ้นโชคนะรุ่นละ300หรือท่านพี่น้องนะฮะอยากได้ยกลังนะฮะแจ้งเข้ามาได้นะฮะยกลังก็ยังมีอยู่นะฮะยังมีอยู่นะครับนะใน ยอดจอง เรียกว่าศูนย์กลางนะฮะศูนย์กลางพร้อมส่งอยู่แล้วพี่นะมีอยู่ประมาณ4ลังสุดท้ายแล้วนะครับจะสร้างน้อยพี่เลขโค้ดเบอร์51ครับ นะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์51นี่ฮะสวยๆเลยครับนะตะกรุดทองสำริดนะครับรายการนี้นะฮะเนื้อจินดามณีนะครับขอเปิดแบ่งปันพี่น้อง ที่ รายการนี้350 บาทครับ รายการนี้ขอ350 บาทครับเนาะเนื้อยาจินดามณีพี่รายการบนสวยๆกันเลยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่5รายการที่5ขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหพี่องค์นี้ฮะองค์นี้รายการที่5เปิดออกมาครับเป็นเนื้อว่านพุงแตกครับนะฝังเม็ดยาทองทิพย์ครับ เลขโค้ดเบอร์พี่86เลขโค้ดเบอร์86พี่รายการนี้เปิดที่500 บาทนะครับรายการที่5เปิดที่500 บาทครับ ต่อมาครับรายการที่6ครับมาเปิดกันต่อเลยพี่ รายการที่6มาเปิดกันต่อครับเปิดออกมาครับเป็นรายการนี้ครับ รายการนี้เป็นรายการเนื้อว่านอาถรรพ์108นะครับ กำไลทองคู่ นะครับกำไลทองคู่นะฮะขออนุญาตเปิดที่350 บาทครับเลขคนเบอร์83นะฮะขอที่350 บาทครับ ต่อมาครับพี่เป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับโอ้โหมากันต่อเนื่องครับรายการที่7มากันต่อเนื่องครับรายการนี้ว่าอาถรรพ์ไม่พี่แต่จะเป็นตะกรุดเงินนะฮะลองเลือกชมดูนะครับองค์ละ350 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ องค์ละ350 บาทเช่นเดียวกันครับมาต่อเนื่องเลยพี่เลขโค้ดเบอร์พี่646นะฮะ เลขโค้ดเบอร์46นะฮะ มาลุยกันต่อพี่รายการที่8ครับ รายการที่8นะครับเลขโค้ดเบอร์57ครับ รายการที่8เลขโค้ดเบอร์57ครับนะฮะรายการนี้ฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ ปัดเงินนะฮะนี่ฮะปัดเงินเต็มองค์ครับรายการนี้ เป็นการปัดเงินเต็มองค์นะครับ เลขโค้ดเบอร์57นะครับปัดเงินครับพี่ชายรายการนี้เอาไป250 บาทครับรายการที่8นะครับ มาดูต่อพี่รายการที่9ครับ โอ้โหรายการที่9เปิดออกมาครับเลขค้นเบอร์21ฮะ รายการที่9เปิดมาเป็นเลขค้นเบอร์21ฮะรายการนี้เป็นรายการ เนื้อผงพุทธคุณนะปัดสี5สีครับ เนื้อของพุทธคุณปัดสี5สีเลขค้นเบอร์21ครับมาไปพี่250 บาทครับนะฮะ มาดูกันต่อครับรายการถัดไปครับพี่นะฮะรายการถัดไปพี่รายการที่10นะ รายการที่10นะขออนุญาตเปิดพี่โอ้โห รายการนี้เป็นตะกรุดทองคำครับรายการนี้เป็นตะกรุดทองคำนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์35รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารนำฤกษ์ตะกรุดทองคำครับ รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารนำฤกษ์ตะกรุดทองคำพี่เลขโค้ดเบอร์2 35รายการนี้ขอเปิดนะครับนะรายการนี้เป็นรายการมวลสารนำฤกษ์นะครับนะน่าจะทีเด็ดกันเลยครับ นี่ฮะ มวลสารนำฤกษ์ตะกรุดทองคำโอ้โหพี่ ทีเด็ดเลยครับรายการนี้ขอที่ 1,300 บาทนะฮะตะกรุดทองคำนะฮะ มาไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่รายการที่11ครับ รายการที่11นะฮะขออนุญาตเปิดออกมาครับ นะฮะรายการนี้เป็น เดี๋ยวผมดูอ่านแป๊บนะครับรายการนี้เป็น ดำกากยายักษ์รวมมวลสารข้าเบ้าครับพี่ นะฮะรวมมวลสารข้าเบ้าลุ้นตะกรุดเงินตะกรุดทองโอ้โหใช่ตะกรุดทองฮะ เลขคนเบอร์42ครับรายการนี้ขอ400 บาทเนี่ยตะกรุดด้านหลังสีทองครับนะฮะ สีทองนะฮะตะกรุดสีทอง ต่อมาครับพี่นะฮะเป็นรายการที่12ครับ รายการที่12นะฮะขออนุญาตเปิดพี่โอ้โหองค์นี้มาเต็มระบบนะฮะ องค์นี้มาเต็มระบบเลยครับนะฮะ รายการนี้ฮะเป็นรายการเนื้อผงพุทธคุณนะฮะฝังเกล็ดแม่คะนิ้งนะฮะกำไรเงินนะฮะหน้าแข้งเงินพี่โอ้โหท่วมกันไปพี่รายการนี้ขอ450 บาทครับรายการที่12ขอ450 บาทครับมาลุยกันต่อพี่รายการต่อไปครับรายการที่13ครับ โอ้โห รายการที่13พี่ เลขค้นเบอร์157ครับรายการที่13เลขค้นเบอร์157ครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์157นะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อดำกากยายักษ์ครับนะฝังเม็ดยามหาชนวนครับรายการนี้ขอ500 บาทครับพี่รายการนี้ขอ500 บาทครับพี่นะฮะโอ้โหนะสวยๆกันเลยครับนะสวยๆกันเลยครับรายการที่13นะฮะต่อมาเป็นรายการที่14ครับพี่ มา รายการที่14ครับมาลุยกันตัวฮะ รายการที่14มาลุยกันต่อครับเปิดออกมาเป็นโอ้โหมากันต่อเนื่องครับ เปิดออกมากันต่อเนื่องครับรายการนี้ฮะเป็นเนื้อว่านอาถรรพ์108นะฮะ เนื้อผงพุทธคุณโทษทีพี่เนื้อผงพุทธคุณฝังเม็ดยาครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข10ตัวเดียวโอ้ย เลข10ตัวพี่รายการนี้เอาไป500ครับฝังเม็ดยานี่ฮะรายการพิเศษนี่ฮะต่อมาครับรายการที่15ครับ มา รายการที่15มาครับ โอ้โหรายการที่15เปิดออกมาครับรายการนี้ครับเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่าพี่เลขค้นเบอร์105เลขค้นเบอร์105ครับรายการนี้เป็น เนื้ออะไรเอ่ย สักครู่พี่นะผมดูใบสักครู่ เอาละนะฮะมาดูกันครับ ตะกรุดทองคำหรือเปล่าแป๊บนึงพี่นะ รายการนี้ฮะเป็นเนื้อรวมพุทธคุณสมิงดำ พายเสกครับ สมิงดำพายเสกนะครับกระเบื้องโบสถ์ฝังตะกรุดสำริดโอ้โหผมนึกว่าตะกรุดทองคำ นี่ฮะ เลขคนเบอร์105พี่รายการนี้เอาไป350 บาทครับนะฮะต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดออกมาครับ นี่ฮะรายการนี้ฮะเป็น น้ำตาลว่านแบงค์เสกครับโอ้โหน้ำตาลว่านแบงค์เสก อ๋อนี่ฮะด้านหลังเป็นแบงค์เสกนี่ครับเลขค้นเบอร์73ครับ เลขค้นเบอร์73พี่น้ำตาลว่านนะครับรายการนี้ขอพี่น้องที่ เท่าไหร่ดีนะครับรายการนี้ขอพี่น้องที่300 บาทพอพี่นะฮะรายการนี้ขอ300 บาทพอพี่รายการที่16นะฮะต่อมารายการที่17ครับ รายการที่17เปิดมาครับโอ้โหนะฮะเป็นแบงค์เสกแน่นอนเนี่ยรายการนี้เป็นเนื้อ ขาวงาช้างแบงค์เสกครับนี่ฮะเนื้อขาวงาช้างแบงค์เสกใช่ไหมพี่นี่ โอ้โหเลขคนเบอร์42ครับ รายการนี้ไปพี่300 บาทนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการนี้ฮะรายการที่18ครับ เปิดออกมาครับเป็นเนื้อว่านพุงแตกนะฮะ ชนวนเหล็กน้ำพีครับเลขคนเบอร์54พี่รายการนี้เอาไป250 บาทครับ นะฮะต่อมาพี่รายการที่19ครับ รายการที่19เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้นะฮะโคตรดุนะฮะโคตรสวยครับรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อดำกักยักษ์ยักษ์นะฮะฝังนะฮะอุดนะและกำไรข้อมือเลขคนเบอร์48พี่องค์นี้ขอ400ครับ รายการนี้ขอ400ครับพี่นะฮะต่อมาพี่รายการที่20ครับ รายการนี้ขอ20พี่ เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้ นะฮะเลขโค้ดเบอร์73รายการนี้เลขโค้ดเบอร์73นะฮะ รายการนี้เป็น เนื้อศิลาแดง เนื้อศิลาแรงนะฮะสมิงแดงครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์73พี่รายการนี้เอาไปฮะผมขอที่250บาทครับนะมาดูต่อพี่รายการต่อไปครับรายการ21นะฮะวันนี้เปิด25รายการให้จุกจุกจุกใจกันเลยครับ มาฮะโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นรายการที่8ครับ รายการที่8เป็นเนื้อ มหาศิลา ทองอัคคีตะกรุดทองคำครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข59เลขโค้ดเบอร์หมายเลข59พี่รายการนี้เอาไปพี่ 1,300 บาทนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่22ครับ รายการ22เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อเกสรแน่นอนเนี่ยสำหรับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะฮะเกศปัดทองนะฮะหลังยันปัดหน้าหรือเปล่าพี่ นะฮะรายการนี้พี่นะสะดือนะยันนะ นี่ฮะสะดือนะนี่ครับเลขคนเบอร์60พี่เอาไป350 บาทครับนะมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่23รายการ23ขออนุญาตเปิดครับโอ้โหนี่เป็นปัดนะฮะเป็นงานปัดเลขคนเบอร์53พี่งานปัดนะฮะ งานปัดสีครับอะไรไป250ปีนะครับต่อมารายการที่24ครับ รายการที่24ครับ โอ้โหรายการนี้ นะครับเนื้อผงยาว่านผงแตกโรยผงทองฮะ เนื้อผงยาว่านผงแตกโรยผงทองพี่รายการนี้ได้คนเบอร์42พี่รายการนี้เอาไปโรยผงทองเอาไป250นะฮะต่อมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่25ครับ รายการที่25พี่โอ้โหเปิดมาเป็นเนื้อก้นคกแน่นอนอย่างนี้ใช่ไหมรายการนี้เป็นรายการที่69นะฮะเนื้อรวมพุทธคุณนะฮะก้นคกน้ำตาลพายเกสรว่านสบู่โอ้โหพี่รวมฮะรายการนี้รวมมวลสารพี่สวยๆคลาสสิกนี่ที่คนเบอร์83รายการนี้เอาไปพี่250 บาทนะฮะ สำหรับวันนี้พี่ก็มีแบ่งปันมานี้นะพี่ชายนะฮะทั้งหมดก็25รายการชอบถูกใจรายการไหนนะครับปิดเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากขอบคุณท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากครับ